เพราะว่าเวลา อุ่นเวลาอะไรก็จะได้ง่ายหน่อย ก็ค่อยๆนะจ๊ะกล้องพี่พิมพ์ไม่ค่อยสมประกอบต้อง ประคองนางนิดนึงน่าทานน่าทานจ้ามาเด้อมาเด้อมากินข้าวกัน มาค่ะกับขนมจีน พี่พิมพ์ก็ มีเมนูเยอะแยะไปหมด <laughs> มีแคบหมูด้วยนะ มาค่ะวันนี้พี่พิมพ์ก็ยังไม่ได้กินข้าว เที่ยงนะจ๊ะ เรามาหม่ำกันค่ะ เต็มไปหมดเลยจ้า ตักแกงใส่หม้อก่อนนะคะ มาเด้อมาเด้อนี่ไก่ ร้อนๆ นี่ค่ะมากินแกงไก่กันนะคะ เขียวหวานไก่ เขียวหวานไก่ร้อนๆ พี่พิมพ์อยากได้เลือดไก่นะถ้าได้เลือดไก่หูอร่อยมาก เอาไว้รอกลับไทยก่อนเนาะที่นี่เขาไม่ได้ขายนะคะเลือดไก่ ไม่รู้เขาไปไหนหมด <laughs> เนี่ยได้เยอะนะคะมาเด้อมาเด้อ ปิดอีกแล้ว มาจ้ะ เราจะหม่ำกันก่อนนะจ๊ะ ผักเผือกเราก็มีนะคะแต่ว่ากินแกงเขียวหวานไก่แล้วพี่พิมพ์ไม่ชอบกินผัก มาถ้วยงุ้มดีกว่าถ้วยงุ้ม มาค่ะเราจะยกมาตรงนี้ มาเด้อมาเด้อมากินกันค่ะ Thank you so much thank you ทำอย่างกะเลี้ยงแขกสัก100 คนเลยนะพี่พิมพ์เนี่ย <laughs> เยอะอยู่นะ <laughs> ทำแล้วเยอะอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวผ้ารองนิดนึงไม่ให้กล้องหก ไม่ให้กล้องมันร่วง นะเอาอันนี้มาตั้งนิดนึงนะคะ พิงได้ลูกพิงได้ วันนี้ก็ไม่ค่อยสมประกอบหน่อยนะคะเพราะว่า คุณสาสั่งแล้วสั่งช้า เมื่อวานถามว่าสั่งหรือยังนางบอก เฮ้ยยังเลย เลยโจ คุณพิมพ์งอนเลยค่ะ นางก็เลยรีบสั่งให้มาค่ะพี่พิมพ์จะกินเสร็จก่อน มาเด้อมาเด้อขนมจีน ตอนที่จับแรกๆอ่ะมันยังไม่ค่อยเป็นนะคะต้องรอสักพักเดี๋ยวมันเหนียวเอง ตอนนี้มันยังไม่ได้เป็นจับเพราะมันเพิ่งจะขึ้นจากน้ำแต่พี่พิมพ์ใจร้อนมาค่ะ นี่ดูไก่ดูไก่ เด้อมาเด้อ มาค่ะนี่ แกงขนมจีนแกงเขียวหวาน น่ากินน่ากินใช่ไหมล่ะ มาจ้า เดี๋ยวเอามะเขือกินก่อนพี่พิมพ์ชอบกินมะเขือเยอะๆ ชอบกินน้ำเยอะๆนะคะ ใครเหมือนพี่พิมพ์บ้างอะพี่พิมพ์ชอบกินน้ำราดขนมจีนเยอะๆมาค่ะ Welcome to eat together นะจ๊ะ พี่พิมพ์ก็ยังไม่ได้เอาไก่เข้าในตู้เย็นเลย เดี๋ยวนางจะเสียมาเด้อมาเด้อ มาค่ะ เอาผักเขียวนิดนึงนะคะนี่แต่งหน้าให้สวยหน่อย มาจ้ามาจ้า เดี๋ยวเอาไก่ใส่ถุงแป๊บนะจ๊ะ เดี๋ยวเข้าตู้เย็น วันนี้พี่พิมพ์ซื้อไก่ตัวมาจ้ะ เรียบร้อย มาค่ะเราจะมาหม่ำกันนะคะ ขนมจีนแกงไก่ มาเลยมาหม่ำกับพี่พิมพ์ค่ะ